ต่อธนพบส่งไม้ต่อให้เฟิร์นนบจิราเข็มพลต่อเนื่องในคดีรักข้ามภพค่ะ ถือได้ว่าเป็นคู่พระนางเคมีในละครหัวใจศิลาสาหรับนุ่มดอธนพและก็เฟิร์นนกจีราที่เป็นแฟนละครต่างยกนิ้วให้กับฝีมือการแสดงที่ชื่นชอบเคมีการแสดงของทั้งคู่อยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะสําหรับพระเอกต่อธนพซึ่งเตรียมส่งต่อให้กับเฟิร์นนกจีราเมื่อละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะโดยมีละครคดีรักคามพบจอคิวรอออกอากาศต่อในวันที่12พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งต่อธานาภพนะคะก็คืนแทนเป็นพระเอกเต็มตัวเป็นละครโรแมนติกดรามา่าหัวใจจิรา2019ปรากบคู่กับนางเอกเฟิร์นนบจีราเป็นครั้งแรกค่ะทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่แฟนละครต่างอิจฉาสาวเฟิร์นกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดนะคะหนุ่มต่อก็ได้หวนขึ้นจอช่องวันอีกครั้งหนึ่งค่ะประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่แอปทักษะออนก็เรียกเสียงฮือฮาและเกิดกระแสจิ้นไปตามๆกันเลยค่ะเรียกได้ว่าเคมีสาธารณะประกบคู่กับใครก็งดฝีมือการแสดงออกมาได้เต็มที่เลยค่ะเล่นกับใครก็จิ้นเป็นกระจายเลยค่ะ ่วนด้านนางเอกสาวเฟิร์นนกจีรานะคะซึ่งเป็นนางเอกหัวใจนักสู้ที่แจงเกิดสุดๆกับบทบาทมินตรานางเอกละครหัวใจจิราค่ะก็กลับมามีผลงานอีกครั้งหนึ่งในละครคดีรักข้ามโพเป็นครั้งแรกในละครพีเรียประกบคู่เคมีใหม่อย่างเต๋าเศรษฐพงศ์เป็นครูหูพร้อมพาทุกคนไปสืบคดีค่ะ งานนี้นะคะเรียกได้ว่าส่งต่อไม้ให้กันในละครช่องวันในวันพุธพฤหัสพร้อมกันส่งต่อความสุขเข้มข้นละครไปด้วยกันแน่นอนเลยค่ะการันตีด้วยฝีมือการแสดงของทั้งคู่ชมละครขอเกิดใหมายกใกล้เธอโค้งสุดท้ายในวันพุธพฤหัสเวลายี่สนาิกาสินาทีรับชมสองชั่วโมงเต็มอิ่มเลยค่ะและก็เตรียมพบกับละครคดีรักความพบเริ่มตอนแรกในวันพฤหัสที่12พฤศจิกายนนี้ทุกวันพุธพฤหัส เวลา20.15นนาทีทางช่องวันค่ะหลังจากละครขอเกิดใหม่ใกล้กลๆเธอจบนะคะรอชมกันได้เลยค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ